ด้านหลังของธนบัตรนะคะภาพประธานด้านหลังของธนบัตรพระบรมฉายา ไม่ขออภัยค่ะพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมพระ โอรสพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ค่ะ ก็เป็นภาพที่ นะคะเนี่ยค่ะ นี่พระโอรสพระธิดานะคะแล้วก็ อันนี้ก็จะครบเลย ค่ะ พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสิบสองสิงหาสองห้าห้าห้าภาพดอกไม้ค่ะ เอื้องแซะนี่ดอกเอื้องแซะเห็นไหมคะสวยเนาะ เอื้องแซะดอกกุหลาบควีนสิริกิติ์ดอกแคทริยาควีนสิริกิติ์แถบสีฟ้าปรากฏใน เอ่อปรากฏให้เห็นเป็นระยะระยะ ในภาพมีตัวเลขแปดสิบ
ใครก็แย่งกินหรอก ก็
ดูอย่างนี้นะคะสวยงามค่ะสวยจริง